Lottobanban สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้เปิดมาด้วยคลิปหวยไทยเลยนะคะก็ มีหวยฮานอยนะคะมีหวยฮานอยวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมมาฝากกันเช่นเคยนะแล้วต้นบ้านหายไปสองวันทุกคนอ่ะ พักสมองนิดนึงนะคะต้องขออภัยจริงๆนะคะวันนี้กลับมาแล้วนะกลับมาแล้ววันนี้วันนี้เรามาลุ้นกันต่อนะสำหรับหวยฮานอยของเรานะคะ แต่ว่า Lottobanban มีหวยไทยมาฝากกันเลยนะสำหรับแฟนๆชาว YouTube นะคะ ตามสถิติตัวนี้นะยังไงก็ลองดูนะทุกคนนะแล้วต้นบ้านได้ตามนี้เลยนะคะเด่น สี่หนึ่ง นะคะในงวดวันที่หนึ่งมกราคมนะหวยไทยรัฐบาลนะคะต้นบ้านได้ตามสถิตินะที่ต้นบ้านเก็บนะไม่ใช่ไม่มีสูตรอะไรเลยนะคะเด่น สี่หนึ่ง นะคะแต่ต้นบ้านฟันสี่นะทุกคนยังไงก็ลองติดตามดูนะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง นี่เด่นมากนะคะ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะคะ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นะคะ ก็เราต้นบ้านมีตัวกันให้ด้วยนะคะก็จะเป็นตัวกันหนึ่งเก้าสี่เจ็ดที่มันเด่นมากๆแล้วต้นบ้านก็เลยกันสี่หนึ่งที่มันเด่นมากๆแล้วต้นบ้านก็เลยกันเป็นสี่เจ็ดให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะหนึ่งหกก็ถือว่าเด่นนะคะแล้วต้นบ้านก็เลยกันหนึ่งเก้าให้ด้วยแถมกันเจ็ดหกให้ด้วยนะคะก็ลองพิจารณาดูนะแต่ต้นบ้านคิดว่าสี่นะคะค่อนข้างจะ ชอบด้วยแล้วก็คิดว่าสถิติตรงนี้น่าจะเชื่อถือได้อยู่นะยังไงก็ลองลุ้นต่อไปนะสำหรับหวยไทยรัฐบาลของเรานะคะก็ เอ่อขอให้ทุกคนใช้สติในการรับชมด้วยนะแล้วต้นบ้านก็มีคำเตือนด้านล่างใต้คลิปนะคะแล้วต้นบ้านก็มาแบ่งปันกันเนาะสำหรับสถิติตัวไหนดีแล้วต้นบ้านก็ว่าดีก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะคะก็พิจารณาดูเผื่อชอบใจตรงกันนะคะเผื่อแบบเฮ้ยต้นบ้านเราฝันตัวนี้เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปแต่อันนี้ไม่ใช่เลขฝันนะ ไม่รู้ว่าฝันจะมาหรือเปล่าทุกคนไม่อยากพูดพูดไปก็แบบเฮ้ย เออหลอกฝันหรือเปล่าแต่ไม่นะทุกคนนะก็ ก็เอาตามนี้ค่ะตามสถิติดีกว่าเนาะนะคะเลขฝันก็ไม่แน่ใจอะทุกคนแล้วต้นบ้านต้องตามสักสามรอบอะฝันของต้นบ้านอะมันต้องตามสักสามงวดอะไรอย่างเงี้ยมัน มันค่อนข้างที่จะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แล้วต้นบ้านก็เลยไม่อยากบอกเรื่องความฝันนะคะก็เอาตามนี้แล้วกันเนาะเรามาลุ้นกันต่อไปนะสำหรับวันที่หนึ่งมกราคมของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะจะสิ้นปีแล้วไงทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลตัวเอง มากๆป้องกันนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ล้างมืออะไรให้สะอาดทุกครั้งนะคะไม่ว่าจะทำอะไรออกไปจากบ้านอะไรอย่างนี้เนาะก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วต้นบ้านเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กดติดตามให้ต้นบ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาค่ะสำหรับวันที่ยี่สิบสี่นะสถิติตรงนี้เรามาลองดูกันซินะคะปีหน้าอาจจะมีอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้นะคะอาจจะ อาจจะมีสถิติตัวใหม่ที่มันน้อยกว่านี้อะไรอย่างนี้นะคะอาจจะแยกเป็นตัวอะไรอย่างนี้นะคะต้นบ้านก็พยายามจะปรับปรุงคลิปวิดีโอให้มันดีมากขึ้นในทุกๆปีนะคะยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนนะคะมาค่ะวันที่ยี่สิบสี่นะคะตามนี้เลยทุกคนนะมา เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งนะคะสี่ ห้า หกนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหกนะคะมา ก็จะได้เป็นเก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าหกนะ สถิติตัวใหม่อีกแล้วทุกคนนะสี่ศูนย์มันไม่เดินเราก็เปลี่ยนใหม่ก็ปรับปรุงกันไปนะคะก็ ผิดถูกขออภัยด้วยนะคะใช้สติในการรับชมนะคะ ห้าศูนย์นะจ๊ะห้าหนึ่ง สถิติตัวนี้สามตัวค่อนข้างน่ารักนะคะ ในห้องเราจะบ้านก็วางปกตินะวันนี้ก็แตกสามตัวด้วยนะคะก็สถิติในห้องเนี่ยมันเป็นเป็นสถิติชุดเดียวทุกคนไม่ไม่โยกสถิติตัวไหนเลยมันก็เลยเออผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่ากันไปตามถูกแล้วต้นบ้านก็ยิงตรงยาวเลยทุกคนนะคะในห้องถ้าพี่ในห้องฟังอยู่ก็คือ เป็นสถิติชุดเดียวนะคะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็ก็เรื่อยๆเลยค่ะมันมันมาอยู่แล้วสถิติตัวนี้นะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มาตลอดแต่ว่ามันก็มีผิดบ้างถูกบ้างนะคะก็จะยิงยาวไปเลยสถิติตัวนี้นะคะ มาค่ะมากันต่อค่ะแล้วก็สำหรับตัวกันเนี่ยด้วยบ้านกันให้ตามนี้นะนะคะหกศูนย์นะคะ หกหนึ่ง เก้าห้านะคะ นี่เลยนะโอเคนะคะมาดูตัวเด่นกันทุกคนตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นในวันนี้เราจะมาคิดว่าน่าจะเป็นสี่หกนะคะ สี่หกถ้าใครดูคลิปดูย้อนคลิปวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ต้นบ้านลงไหมมันก็มาแตกสามตัววันที่ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามนะต้องย้อนกลับไปดูนะทุกคนนะคะเออน่าเสียดายจริงๆเก้าสามหนึ่งใช่ไหม สามหนึ่งเก้าอะไรสักอย่างอ่ะทุกคนนะ คลิปล่าสุดอ่ะทุกคน หกหกหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามที่ต้นบ้านลงไปนะวันที่ ของวันที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจทุกคนแล้วต้นบ้านลงคลิปล่าสุดวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบหรือเปล่านะคะยังไงก็ลองย้อนไปดูนะสามตัวแตกเออน่าเสียดายจริงๆนะคะ หลักสี่นะคะต้นบ้านก็มีสี่ศูนย์นะคะสี่หนึ่งนะสี่หกนะคะ ส่วนหลักหกนะก็จะมีเก้าหก สี่หกและก็ห้าหกนะก็ประมาณนี้นะคะ ขอขีดนิดนึงนะ เป็นยังไงกันบ้างนะทุกคนนะคะวันนี้นะ อากาศบ้านเราหนาวไหมเนาะที่นี่ก็ เอ่ออาทิตย์หน้าน่าจะหิมะตกนะที่นี่นะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกนะคะ เก้าหก สี่หก ห้าหกนะจ๊ะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาจับสามตัวกันเนาะนะคะ หิมะตกมันก็ไม่หนาวเท่าลมมาทุกคนอันนี้พูดเลย คือบางทีทุกคนดูอาจจะดูแบบในทีวีอะไรอย่างเงี้ยหิมะตกหนาวจริงๆหิมะตกไม่หนาวนะทุกคนถ้าถ้าไม่มีลมนะ ถ้าลมกับหิมะต้นบ้านเรื่องหิมะนะคือหิมะไม่ได้หนาวเลยนะทุกคนนะคะแต่ว่าถ้าจะหนาวลมนี่หนาวแบบหนาวจับกระดูกเลยนะคะ นี่เลยนะคะแล้วบ้านจะจับตามนี้นะทุกคนศูนย์สี่หกนะคะศูนย์สี่หก ศูนย์สี่เก้านะคะ แล้วก็จับเฉียงนะคะ หนึ่งเก้าห้า หกหนึ่งห้านะคะ ประมาณนี้ถ้าใครชอบอะไรเพิ่มเติมก็สามารถจับเพิ่มเติมได้นะคะแล้วต้นบ้านก็เป็นเพียงทางเท่านั้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์ให้ต้นบ้านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ทุกคนแล้วต้นบ้านลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ